คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงดาวที่ได้โคจรขยับย้ายในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2567 ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนกดุมภะยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นประกอบกับการได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะคะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้เงินจากทางไกล ทางต่างประเทศ ได้เงินจากทางออนไลน์ บางคนได้เป็นเงินมรดกค่ะ ได้รับเงินก้อน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้เงินค่อนข้างมาก ไปกับปัญหาสุขภาพ หรือใช้เงินไปกับการเดินทางไกล ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว รวมไปถึงมีโอกาสที่คุณจะใช้จ่ายไปกับของเสียของพัง ปัญหาและคดีความต่างๆเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลยังไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ดังนั้นในจังหวะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดี เกี่ยวกับด้านการเงินการทองของคุณค่ะ และสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในระยะปักแรกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ซึ่งช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ค่ะ แล้วก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลัก ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบลัคนา ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ ไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคุณยังได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระราหู ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสบดีค่ะ สำหรับในขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา มาอยู่ที่ราศีพฤษภร่วมกันกับดาวมฤตยู และร่วมกันกับดาวพระอังคารด้วยค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลคุณไม่ควรจะประมาทเกี่ยวกับด้านการเงินการทองนะคะ เพราะว่าดาวยังอยู่ในภพเรือนที่เสีย หากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาธุรกิจมืด สิ่งผิดกฎหมาย ก็ถือว่าจะมีโทษเกิดขึ้นต่อดวงชะตาค่ะ เนื่องจากว่าในขณะนี้ดาวศุภเคราะห์ใหญ่ดาวแห่งคุณงามความดี ก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะด้วย เพราะดวงดาวไม่ส่งเสริมในกิจการกิจกรรมลักษณะนี้ค่ะอาจจะสร้างปัญหาบางอย่างให้คุณก็เป็นไปได้ จากคนที่ไม่เคยเป็นหนี้เป็นสิน ก็อาจจะต้องเป็นหนี้ในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีตุลคะแต่ถ้าคุณใช้ประโยชน์จากดวงดาวให้เป็นให้ถูกทางนะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียงานทางไกลทางต่างประเทศสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีตุลจะทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2567 นี้โดยมากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายรับรายได้เกี่ยวข้องกับการทำงานค่ะเพราะดาวพระอังคารดาวกดุมภะโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะและดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่ในเรือนการงานด้วยดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานต่อยอดงานหรือต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการเรียนการงานค่ะหลายๆคนหลายๆท่านได้ทำอะไรใหม่ๆมี passion ใหม่ๆจากเดิมบางคนที่เคยชื่นชอบบางสิ่งบางอย่างตอนปัจจุบันนี้คุณอาจจะไม่ได้ชื่นชอบสิ่งนั้นแล้วนะคะยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆเมื่อก่อนคุณชื่นชอบดนตรีเป็นอย่างมากค่ะแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ชื่นชอบสายดนตรีแล้วกลับไปสนใจด้านภาษาหรือด้านอาหารลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ คนเรา passion หรือความชอบมันเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะแต่สมัยก็เชื่อค่ะว่าชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้มักจะมี passion ใหม่ๆเกิดขึ้นมีความชื่นชอบบางอย่างจนทำให้ความชื่นชอบนั้นคุณสามารถนำไปต่อยอดหาผลประโยชน์หรือหาเงินเป็นการสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวคุณเองได้จากความชอบนั้นๆค่ะ งานทางไกลงานทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาลสาธารณสุขรวมไปถึงงานความเชื่อความศรัทธาจะมีมุมที่ดีอย่างมากนะคะ ดังนั้นพยายามมุ่งมั่นในหน้าที่ที่คุณได้รับผิดชอบและมอบหมายให้ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการตัดสินใจอย่างที่สมัยได้บอกไปบางคนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะความเบื่องานหรืออาจจะใช้อารมณ์เข้ามาตัดสินก็ต้องขอย้ำคิดย้ำทำกับชาวลัคนาราศีตุลสักหน่อยค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนได้ค่ะแต่ต้องมาจากการคิดและการวางแผนที่รอบคอบแล้วอย่าเปลี่ยนเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของตัวคุณนะคะ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุลงานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์งานลักษณะนี้คุณจะทำได้ดีค่ะคุณจะมีทักษะบางอย่างที่คนอื่นไม่มีเหมือนคุณยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างเช่นชาวลัคนาราศีตุลบางคนมีทักษะด้านการพูดที่ดีค่ะสามารถที่จะพูดหรือถ่ายทอดให้กับผู้ฟังได้เข้าใจง่ายซึ่งคนอื่นอาจจะทำไม่ดีเท่าคุณหรือชาวลัคนาราศีตุลบางคนก็อาจจะมีความคิดไอเดียแปลกๆซึ่งคนอื่นก็อาจจะคิดไม่ได้แบบคุณคุณจะมีความพิเศษเฉพาะตัวเกิดขึ้นค่ะนำความพิเศษตรงนี้มาต่อยอดในด้านการงานของตัวคุณเองได้เลยนะคะ ส่วนในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยมองว่าแม้ว่าดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนกดุมภะยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา แต่ก็ยังเป็นผลดีต่อตัวคุณนะคะ ยังมีความคล่องตัวทางด้านการเงิน คุณจะมีเงินเก็บมีเงินออม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะต้องใช้เงินจำนวนมากไปกับการลงทุน หรือใช้เงินจำนวนมากไปกับการต่อยอดอะไรบางอย่างนะคะโดยมากชาวลัคนาราศีตุลจะมี plan ที่จะต้องใช้จ่ายเงินเอาไว้แล้ว และคุณจะได้ใช้อย่างที่คุณตั้งใจไว้ค่ะ อย่างเช่นบางคนมี plan ในการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถรวบรวมเงินเก็บเงินถึงยอดถึงเป้า แล้วนำไปดาวรถดาวบ้าน หรือซื้อหลักทรัพย์ตามที่คุณต้องการ หรือใช้จ่ายเงินไปตาม plan ที่คุณตั้งใจไว้อย่างที่สมัยได้บอกไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงกลางเดือนมันจะมีเหตุที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องใช้เงินก้อน เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายของคุณพยายามคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ วางแผนให้รอบคอบ หากคุณกำลังจะเป็นหนี้ไปกู้สินเชื่อ กู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมา ก็ต้องพยายามคำนวณให้เรียบร้อยนะคะ ว่าคุณมีกำลังมีความสามารถในการที่จะชำระได้ไหม หรือบางคนนะคะ มันมีเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ ไปดูแลเรื่องหนี้สินหรือว่าปัญหาของคนใกล้ชิดคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องที่เขามีปัญหาด้านการเงิน แล้วคุณต้องไปโอบอุ้ม หรือต้องเข้าไปช่วยจัดการค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ จะยังมีโชคลาภจากคนที่มีเซนส์โดยเฉพาะคนที่เป็นคนรักคู่รักของคุณ เลขบ้าน เลขรถ เลขที่ทำงาน เลขออฟฟิศค่ะ จะสามารถนำสัญญาณดีๆบางอย่างที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีโชคลาภจากสิ่งเหล่านี้ได้ สมัยก็มองอีกนะคะว่าในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ จากการวางเนื้อวางตัว จากการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงค่ะ บางคนนะคะกำลังที่จะคุยเจรจาติดต่อกับลูกค้ารายใหญ่ บางคนนะคะกำลังที่จะริเริ่มวางแผนงานหรือต่อยอดงานของตัวเองค่ะ ในจังหวะนี้การวางเนื้อวางตัวที่ดีของคุณ ด้วยความที่คุณไม่ใช่คนอีโก้สูง หรือเป็นคนที่วางตัวแข็งกร้าวจนเกินไปนะคะ สมัยก็มองว่าคนรอบข้างจะเมตตาและเอ็นดูคุณเป็นอย่างมากค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นเสน่ห์ของคุณและก็เป็นจุดเปิดทางค่ะ ที่จะทำให้โอกาสและตัวช่วยดีๆ เข้ามาสนับสนุนและ support ตัวคุณทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพยายามวางเนื้อวางตัวให้ดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าการขาย คนที่ต้องเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้คน จะต้องรอบคอบให้มากในเรื่องของการพูดการเจรจาค่ะ ส่วนในแง่มุมของสุขภาพและก็อุบัติเหตุนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็อยากจะให้คุณระมัดระวังการป่วยไข้ไม่สบายค่ะ เนื่องจากมีดาวที่ยังสถิตอยู่ในเรือนมรณะกันหลายดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดีหรือดาวมฤตยูก็ตาม การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านสุขภาพอาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ บางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้เล็กๆน้อยๆแต่บางคนก็มีอาการหนักถึงขั้นต้องเข้ารักษาหรือว่าต้องรับการผ่าตัดเลยนะคะดังนั้นไม่ควรประมาทค่ะหากคุณเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ต้องหมั่นออกกำลังกายและดูแลเรื่องอาหารการกินของตัวคุณและคนในครอบครัวให้ดีค่ะ สำหรับในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะชาวลัคนาราศีตุลอาจจะได้รับการติดต่อจากคนรักเก่ามีเกณฑ์ที่คุณนะคะจะได้เจอคนรักเก่าโดยบังเอิญไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียลหรือว่าพบปะกันในตามสถานที่ต่างๆไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้หวนคิดระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆหรือนึกถึงความรักครั้งเก่าของคุณที่เคยเกิดขึ้นชาวลัคนาราศีตุลคะท่านที่ยังโสดอยู่อาจจะมีคนรู้จักคนใกล้ชิดคอยแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักค่ะได้สานสัมพันธ์ได้สร้างมิตรไมตรีและมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุล จะได้เจอกับชาวต่างชาติเจอกับคนต่างไกลทางต่างประเทศหรือเจอกับคนที่มีตำหนิเคยแต่งงานมาก่อนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลักษณะนี้ด้วยค่ะ ดังนั้นในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะสมัยมองว่าหากชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่โสดอยู่สามารถที่จะเปิดใจได้นะคะด้วยความมีเสน่ห์ของตัวคุณก็จะทำให้คนที่คุณคุยด้วยหรือปฏิสัมพันธ์ด้วยหลงรักคุณเอาได้ง่ายๆค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และคนรักก็ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์หน่อยนะคะแม้ว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีแง่งอนกันบ้างหรือมีปัญหามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลใจเย็นๆเพราะสุดท้ายคู่ของคุณหรือคนใกล้ชิดตัวคุณเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนช่วยเหลือคนแรกๆที่จะคอย support ตัวคุณเวลาที่คุณมีปัญหาพูดจาดีๆต่อกันไว้จะดีที่สุดนะคะอย่าพยายามใช้อารมณ์ต่อกันค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ อะไรที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้อะไรที่ต้องพึงระมัดระวังก็ขอให้คุณรอบคอบใช้สติในการดำเนินชีวิตจะดีที่สุดค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ